สวัสดีครับทุกคนสำหรับวิดีโอนี้นะครับเรามาสรุปเกี่ยวกับ iPad ที่เพิ่งเปิดตัวไปสดๆร้อนๆ สอง รุ่นด้วยกันนะครับ โดยเริ่มจากตัวของ iPad เพื่อการศึกษา หรือถ้าเรียกเป็นทางการเนี่ยก็คือตัวของ iPad รุ่นที่ แปด นะครับ ตรงนี้เนี่ยตัวดีไซน์ตัวของหน้าจอเนี่ยยังคงเป็นแบบเดิมเลยนะครับ ตรงนี้ไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงอะไรในเรื่องของดีไซน์เรื่องของรูปลักษณ์นะครับ ตรงนี้เรื่องของปุ่ม Touch ไอ ดี ก็ยังมีเหมือนเดิมอยู่ข้างใต้หน้าจอนะครับ ตรงนี้สิ่งที่เปลี่ยนแปลงไปในส่วนหลักๆเลยเนี่ยของตัว iPad ตัวนี้เนี่ยก็คือเรื่องของตัว ซี พี ยู นะครับที่ Apple ขยับขึ้นมาใช้ในส่วนของตัว ซี พี ยู เอ สิบสอง นะครับ ซึ่ง เอ สิบสอง เนี่ยเคยอยู่ในส่วนของตัว iPhone เท็น เอส นะครับ ตรงนี้ถามว่ามันมีความแรงอยู่มากไหม ถ้าดูจากในส่วนของตัวของ iPhone เท็น เอส เนี่ยก็ถือว่าตัวของ iPad รุ่นที่ แปด เนี่ยยังคงใช้ได้ไปอีกนานนะครับ โอเคว่าความแรงเนี่ยมันคงไม่สามารถสู้กับตัวของ iPad Pro หรือตัวของ iPad Air ที่เพิ่งเปิดตัวใหม่เนี่ยได้นะครับในส่วนนี้แต่คือถามว่าตรงเนี้ยมันสมเหตุสมผลไหมมันคุ้มค่าคุ้มราคาไหมก็ถือว่าโอเคนะครับ โดยตัว iPad รุ่นที่ แปด เนี่ยก็จะมี สอง ความจุด้วยกันนะครับ ได้แก่ตัวของความจุ สามสิบสอง กิกะไบต์นะครับ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ หมื่น กับ เก้าร้อย บาทนะครับ แล้วก็ขยับไปอีกทีนึงเนี่ยเป็นในส่วนของตัวความจุที่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ หมื่นสามพันเก้าร้อย บาทครับ ภาพรวมของตัว iPad รุ่นที่ แปด นะครับ ตรงนี้เนี่ยก็ไม่ได้มีอะไรหวือหวานะครับ เป็นการอัปเกรดตามรอบที่ควรจะอัปเกรดนะครับ สิ่งที่ผมดูในรายละเอียดเนี่ยเรารู้สึกว่าผิดหวังไปนิดนึงเนี่ยก็คือ Apple ยังไม่ได้ขยับของในส่วนของตัว Wi-Fi เนี่ยขึ้นมาเป็นตัว Wi-Fi หก นะครับ ส่วนเรื่อง ห้าจี เนี่ยไม่หวังอยู่แล้วสำหรับตัวรุ่น Cellular ตรงนี้ไม่มีเนี่ยก็ไม่ได้แปลกใจอะไรครับ ทีนี้เรามาว่ากันถึงตัวของ iPad Air รุ่นที่ สี่ นะครับ ซึ่งโดยรวมของตัว iPad Air รุ่นที่ สี่ เนี่ยเรื่องดีไซน์เรื่องหน้าตาตรงนี้เนี่ยไม่ได้มีแบบความเซอร์ไพรส์อะไรนะครับ ไม่ได้มีการพลิกโผแต่อย่างใด เพราะว่าตัวดีไซน์เนี่ยถูกเก็งกันมาอยู่แล้วแหละว่ามันจะต้องใช้ดีไซน์เดียวกับตัวของ iPad Pro แล้วก็ตัดฟังก์ชันตัดออปชันบางอย่างออกนะครับ โดยรวมหน้าตาเนี่ยเหมือนกันสิ่งที่แตกต่างกันเนี่ยก็คือตัวของ iPad Air รุ่นที่ สี่ เนี่ยภายนอกเนี่ยก็คือ มีตัวเครื่องให้เลือกมากถึง ห้า สีนะครับ ตรงนี้เนี่ยได้แก่ตัวเครื่องสีเงิน ตัวเครื่องสี ที่เป็นตัว Space Gray นะครับ แล้วก็มีตัว Rose Gold แล้วก็สีใหม่ที่เพิ่มเข้ามาเนี่ยก็คือตัวเครื่องสีเขียวนะครับ แล้วก็ตัวเครื่องสีฟ้าตรงนี้ พอตอนที่เห็นตอนเปิดตัวเนี่ยก็ดูแบบน่ารักดีนะครับ แล้วก็ส่วนถัดมาที่แตกต่างกันระหว่างตัว Pro กับตัวของ iPad Air เนี่ยก็คือถ้าเป็นตัวของ iPad Pro เนี่ยอย่างที่เราทราบกันเนี่ยก็คือจะมีตัวการสแกนใบหน้าหรือตัว Face ไอ ดี แต่พอมาเป็นในส่วนของตัว iPad Air รุ่นใหม่เนี่ย Apple ไม่ได้ใส่ตัวของสแกนใบหน้าเข้ามาตรงนี้เนี่ยถ้าคนที่ไม่ได้ติดตามข่าวก็อาจจะงงๆว่าอ้าวแล้วมันจะสแกนอะไรยังไงหรือมันจะทำอะไรนะครับ ตรงนี้เนี่ย Apple ให้ตัวของสแกนลายนิ้วมือมาเหมือนเดิมเพียงแต่ว่าย้ายตำแหน่งจากก่อนหน้านี้เนี่ยมันจะเป็นปุ่ม Home แบบชัดเจนใช่ไหมครับที่ใต้หน้าจอ แต่ตอนนี้เนี่ยด้วยความที่ไม่มีปุ่ม Home แล้วเนี่ยก็เลยย้ายตัวของการสแกนลายนิ้วมือเนี่ยไปไว้บริเวณเดียวกับตัวปุ่ม power ด้านบนของเครื่องนะครับ ตรงนี้เนี่ยพอเราแตะ วางนิ้วไปที่ตัวปุ่ม power เนี่ยมันจะเป็นการสแกนลายนิ้วมือไปด้วยตรงนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีแล้วก็พอเห็นแล้วเนี่ยผมรู้สึกว่าอยากให้ Apple เนี่ยเอาตัวของสแกนลายนิ้วมือที่ปุ่ม power เนี่ยไปอยู่ใน iPhone สิบสอง ด้วยตรงนี้มันจะแจ๋วมากในภาวะที่เราต้องใส่หน้ากากอยู่ตอนนี้นะครับทีนี้กลับมาในส่วนของตัวของ iPad Air รุ่นที่ สี่ นะครับส่วนอื่นๆที่แตกต่างกันเนี่ยในเรื่องภายนอกถ้าเทียบกับรุ่น Pro เนี่ยก็คืออ่ะเรื่องของตัวลำโพงอ่ะถ้าเป็นตัว Pro มีสี่ลำโพงตัวของ iPad Air รุ่นนี้เนี่ยมี สอง ลำโพงแล้วก็เรื่องของหน้าจอนะครับก็คือถ้าเป็นตัวของ iPad Pro เนี่ยก็จะเป็นตัวจอที่เป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ ส่วนของตัว iPad Air เนี่ยยังคงเป็นจอที่ตัว หกสิบ เฮิร์ตซ์ อยู่เหมือนเดิมนะครับตรงนี้ส่วนที่มัน Advanced แล้วมันล้ำหน้าพอๆกับความเป็น iPad Pro หรือ ผมว่าอาจจะล้ำกว่าด้วยซ้ำในทางเทคนิคนะก็คือ ในส่วนของตัว iPad Air รุ่นนี้เนี่ย Apple นำตัวของ ซี พี ยู เอ สิบสี่ มาใช้กับ iPad Pro เป็นครั้งแรกเลยครับซึ่งที่ผ่านมา หลักๆเวลาที่เราเห็นตัว ซี พี ยู ใหม่ของ Apple เนี่ยเรามักจะคุ้นเคยว่า Apple จะนำไปใส่ในส่วนของตัวของ iPhone ก่อนเพียงแต่ว่าปีนี้เนี่ย Apple เปิดตัวของ iPad ก่อนก็เลยเอาตัว ซี พี ยู เอ สิบสี่ เนี่ยมาไว้ใน iPad เลยนะครับตรงนี้เนี่ยพอทุกคนเห็นแล้วแบบโอ้ตาลุกวาวเลยครับเพราะว่าก่อนหน้านี้ถ้าใครจำได้เนี่ยผมยังพูดเลยว่าผมรู้สึกว่า Apple น่าจะใส่ตัวของ ซี พี ยู เอ สิบสาม มาให้กับ iPad Air แต่คือตรงนี้ผิดคาดแล้วครับก็คือ Apple ใช้ ซี พี ยู ใหม่ล่าสุด Advanced สุดล้ำสุดในตอนนี้เนี่ยมาใส่กับตัวของ iPad Air แล้วก็แถมว่า พอใส่เข้ามาใน iPad Air เนี่ยมันมีราคาที่ถูกกว่าตัวของ iPad Pro ด้วยตรงนี้ก็บอกโหรู้สึกว้าวมากที่ Apple ใส่เข้ามานะครับตรงนี้เนี่ยความแรงของตัว เอ สิบสี่ ผมว่าคงคงต้องรอเห็น benchmark กันนิดนึงแต่ถ้าให้เดาทางเนี่ยผมว่าตัวเลข benchmark เนี่ยไม่น่าจะหนีกับตัว เอ สิบสอง แซด ที่อยู่ในตัวของ iPad Pro ปี สองพันยี่สิบ นะครับ ส่วนอื่นๆที่แตกต่างกันเนี่ยก็จะเป็นรายละเอียดยิบย่อยนะครับ ตรงนี้ผมไม่รู้ว่ามีใครแคร์ไหมนะครับ อย่างเช่นตัวของ iPad Air เนี่ยก็ไม่มีตัว LiDAR Scanner เข้ามา แล้วก็เรื่องกล้องเป็นกล้องเดียวนะครับ จะไม่เหมือนกับตัวของ iPad Pro สองพันยี่สิบ ที่มี สอง เลนส์ที่เป็นตัวเลนส์ Ultra Wide กับตัวเลนส์ Normal ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นรายละเอียดที่แตกต่างกัน แต่ตรงนี้เนี่ยผมว่าอยู่ในจุดที่ ส่วนตัวผมผมไม่ได้แคร์เรื่องกล้องในส่วนของตัว iPad อยู่แล้วตรงนั้นนะครับ แล้วก็เรื่องสำคัญเลยเนี่ยสำหรับตัว iPad Air ตรงนี้นะครับ ก็คือ Apple ขยับขึ้นมาใช้ในส่วนของตัว Apple Pencil รุ่นที่ สอง ด้วยเช่นกันตรงนี้ ถ้าใครจะซื้อของตัว iPad Air รุ่นที่ สี่ เนี่ยอย่าลืมบวกราคากลมๆของตัว Apple Pencil รุ่นที่ สอง เข้าไปด้วยอีกประมาณ สี่พัน นิดๆนะครับ ส่วนเรื่องราคาของ iPad Air รุ่นที่ สี่ นะครับ ก็จะมีในส่วนของตัวของความจุ หกสิบสี่ กิกนะครับ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับ แล้วก็อีกทีนึงเนี่ยจะกระโดดไปที่ตัวรุ่นความจุ สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์นะครับ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ สองหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาทนะครับ ตรงนี้เนี่ยก็ลองชั่งใจดูว่าเราใช้ในส่วนของตัว หกสิบสี่ กิกพอไหม ถ้าไม่พอเนี่ยมันไฟบังคับว่าเราต้องกระโดดไปเป็นตัวของ สองร้อยห้าสิบหก กิกนะครับ ในภาพรวมของตัว iPad Air รุ่นที่ สี่ ตัวนี้เนี่ย มันจะใช้ accessory เดียวกับตัวของ iPad Pro รุ่นปัจจุบันได้นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะมีออปชันในแง่ของตัวของคีย์บอร์ดเนี่ยมี สอง ออปชันด้วยกันก็คือตัวที่เป็น Smart Keyboard ปกตินะครับ หรือจะเอารุ่นล้ำเนี่ยตัวของ Magic Keyboard ก็ได้ตรงนี้ก็แล้วแต่เลือกเลยนะครับ โดยรวมนะครับสำหรับ iPad ทั้ง สอง รุ่นที่เพิ่งเปิดตัวไปเนี่ยถ้าเป็นตัวของ iPad รุ่นที่ แปด หรือ iPad เพื่อการศึกษาเนี่ยตรงนี้ก็ไม่ได้มีอะไรหวือหวาเพราะว่าดีไซน์อะไรต่างๆเนี่ยมันก็ยังเป็นเหมือนเดิมนะครับ ส่วนที่มันฮือฮาแล้วก็หวือหวาเนี่ยก็คือในส่วนของตัวของ iPad Air รุ่นที่ สี่ นี้แหละที่แบบปรับดีไซน์ขึ้นมาใช้เหมือนของตัว iPad Pro แล้วก็ล้ำกว่าที่ใช้ ซี พี ยู รุ่นใหม่เลยเนี่ยก็คือตัวของ ซี พี ยู เอ สิบสี่ เนี่ยตรงนี้ผมว่าหลายคนรอจับตาครับว่าแบบรอเห็น benchmark รอเห็น performance ตอนที่แบบเอามาวัดผลหรืออะไรเงี้ยแบบตัวเลขว่าแบบเฮ้ยความแรงของตัว เอ สิบสี่ เนี่ยมันจะเทียบเท่ากับตัว เอ สิบสอง แซด หรือมันจะมากกว่าหรือเปล่าตรงนี้ก็เป็นสิ่งที่น่าสนใจนะครับโดยรวมสำหรับการเปิดตัว iPad ก็น่าจะประมาณนี้นะครับก่อนจากไปอย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะครับส่วนตอนนี้ขอลาไปก่อนครับพบกันใหม่ในตอนต่อไปครับสวัสดีครับ